สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ladyrunnie นะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกรุน้ำหอมทั้งหมด 20 กว่าขวดนั่นเอง ก็คือว่าน้ำหอมที่รันชอบเนี่ยจะเป็นกลิ่นแนว ผลไม้ สดชื่น ดอกไม้ที่เป็นแบบดอกกุหลาบอะไรอย่างงี้เนาะก็แล้วแต่คนชอบนะ ถ้าใครชอบกลิ่นแบบสดชื่นเหมือนรันก็ สามารถนำไปประกอบการตัดสินใจในการซื้อได้นะคะ ก็เดี๋ยวไปดูกันเลยว่ารันมีตัวไหนบ้าง แล้วก็จะแนะนำตัวไหนให้เพื่อนๆซื้อตามกันบ้างนะคะ เริ่มกันที่ตัวแรกนะคะ อันนี้ซื้อมานานมากๆแล้วนะคะ เป็น Miss Dior ที่เป็นแบบ Perfume เลยนะคะ ตัวเนี้ยก็รู้สึกว่ารุ่นเนี้ยมันจะผลิตแบบแพ็กเกจใหม่แล้ว เหมือนเขาทำแพ็กเกจใหม่แล้ว กลิ่นก็จะแบบว่าขอฉีดก่อนนะ วันที่เราแต่งตัวหรูหราแบบเดิน งานออกงานอะไรอย่างงี้ คือตัวเนี้ยดีมาก คือกลิ่นเขาจะหอมหรูหรา แล้วก็ไม่มึนหัวนะ เป็นกลิ่นที่ไม่ได้หวาน เป็นกลิ่นแบบสุภาพแบบผู้ใหญ่ ดูวางตัวดีอะไรอย่างเงี้ย กลิ่นเนี้ยคือหอมมาก นี่คือเป็นสุดโปรดเลยนะคะ เวลาที่ออกงานหรือว่าอะไรสำคัญสำคัญก็จะใช้กลิ่นนี้ให้ดูน่าเชื่อถือ ตัวนี้นะคะ ราคา น่าจะประมาณ 5,000 หรือ 6,000 กว่าๆ คือไม่แน่ใจเรื่องราคาตอนนี้เลย เพราะว่าเราลอง search ดูแล้ว คือแพ็กเกจรุ่นเก่าอันเนี้ยคือราคามันไม่มีแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้หาไม่เจอหรือเปล่า แต่ว่า มันมีรุ่นใหม่อ่ะ มันเขียนว่าประมาณ 6,000 กว่าๆนะคะ รุ่นนี้ ต่อไปนะคะก็จะเป็นของ DKNY ตัวนี้เลย ก็คือตัวนี้เป็นรุ่นฮิตมาก เพราะว่าราคามันอยู่ที่ประมาณ 3,000 กว่า คือตอนนั้นไปซื้อที่สิงคโปร์นะคะ ตัวนี้กลิ่นมันเขาจะแบบ ฉีดเลย ใสๆอ่ะ แบบว่าฉีดได้ทุกวัน อันนี้รันใช้ตอนแบบเรียนมัธยมนะ ตอนม.ปลายใช้ตัวนี้ เพราะว่ากลิ่นเขาจะสดชื่นเหมือนแอปเปิลน่ะ มันจะสดชื่นสดชื่นผลไม้นะ อันนี้ใช้ได้ทุกวัน ทุกวัน อันนี้ใช้ได้จริงๆ ทุกคน อันนี้ต้องโดนนะ ไปนะคะ อันนี้เป็น Miss Dior เหมือนกันที่ ขอสารภาพเลยว่า <laughs> เพิ่งซื้อมา แล้วก็ไม่เคยใช้เลย นี่คือรุ่น นี้นะ อันนี้เราซื้อมา 6,250 บาท นี่จำราคาได้ อันนี้กลิ่นเขาจะ ออก เขาเรียกว่าอะไร มันจะออก ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่อะ ออก อธิบายเรื่องกลิ่นมันอธิบายยากเนาะ จะออกแนวแบบ หวานขึ้นนิดนึง ถ้าฉีดเยอะดันว่ามันแอบมึนหัว feel ออกงานอะ นะ feel ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่แต่ ของ Dior คือน้ำหอมเขาติดทนทั้งวันจริงๆนะคะ ทุกตัวนะ เนี่ย อันนี้ก็คือรุ่นนี้ค่ะ อันนี้คือสุดปังโปรดปานมาก หมดไปไม่รู้กี่ขวด Miss Dior ตัวนี้คือเขาเป็นกลิ่นกุหลาบนะคะ มันหอมมาก อันนี้หอมสดชื่นหอมกุหลาบ อันนี้ราคา 5,200 นะคะ อันนี้ชอบที่สุดแบบ my favorite คืออันนี้เลย อันนี้คือชอบที่สุดหมดแล้วก็จะซื้อซ้ำหอมจริง ก็คือรุ่นนี้เลย ทุกคนไปซื้อตามถ้าใครชอบความสดชื่นความหอมหวานแบบฉีดไปเดินห้างไปเดทอ่ะขอบอกตัวเนี้ยฉีดไปเดทแล้วผู้ชายทักว่าตัวหอมมากแบบใช้น้ำหอมอะไรตัวหอมมาก ทุกคนอันนี้ไปซื้อเถอะแนะนำจริงๆนะคะ Miss Dior ตัวนี้ ขอพูดถึงกลิ่นที่มันคล้ายตัวนี้แล้วในราคาที่มันย่อมเยาและติดทนเหมือนกัน จากที่รันใช้มานะ ตัวนี้ใช้ตอนเรียนม.ปลายของ Etude ตัวนี้เลย นี่แต่ตอนนี้คือมันไม่รู้ว่ามีขายอยู่หรือเปล่า แต่ว่าตัวนี้คือหอมมากนะคะ กลิ่นแบบคล้ายๆ Miss Dior แต่จะมีความแป้งมีความเด็กขึ้นมานิดนึงคือมัธยมใช้ได้ แล้วตัวนี้ราคา 600 กว่าบาทอะหรือ 900แบบหลักร้อย อันนี้หลักร้อยคือไม่ถึงพันแล้วกลิ่นหอมมาก หอมติดทนแบบประมาณ Dior เลยคือเทียบเคียงกันได้เลยนะคะทุกคนลองไปหาซื้อกันดูนะของ Etude ตัวนี้แนะนำคือหมดไปหลายขวดแล้วเหมือนกัน ค่ะตัวต่อไปนะคะก็จะเป็น Pure Poison Dior นะ ตัวนี้ราคา 6,000 กว่าบาทเหมือนกันนะคะ ประมาณนั้นเลย ก็อันนี้กลิ่นของตัว Pure Poison Dior เนี่ยเขาจะมีความแบบ หรูหรากลิ่นจะแบบ คนละ feel กับตัวแรกที่เรา รีวิวไปนะ ที่เป็นตัวนี้คนละ feel กันนะคะ ตัวนี้จะมีความ ออกแนวแบบวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึง ตัวนี้จะออกแก่กว่านะ <laughs> อันนี้จะวัยรุ่นขึ้นมาอีกนิดนึง กลิ่นเขาจะออกแนวแบบว่าไปเดินห้าง ไปเจอเพื่อน ไปเดทกับคนที่แบบสุภาพเรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยมันจะอันนี้จะเดทแบบกับผู้ใหญ่หน่อย ออกกินข้าวกับครอบครัวอะไรอย่างเงี้ย ตัวนี้เหมาะมากนะคะ ทุกคนคือถ้ารันพูดอะไรผิดไปต้องขอโทษด้วยนะคะ เพราะว่าไม่เคยมารีวิวน้ำหอมเลยนะ ก็ ขอโทษด้วยนะคะ ถ้าเกิดว่าพูดอะไรผิดไปนะ ต่อไปกันเลยนะคะ ก็จะเป็น อ่านไม่ออกค่ะทุกคน คือตัวนี้ คือจะบอกว่าตัวนี้คือไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะ อันนี้ก็ราคาเท่ากับน่าจะเท่ากับ Pure Poison ที่ของตัวเมื่อกี้นะ ตัวนี้รันไม่ค่อยได้ใช้ เพราะว่ากลิ่นเขาหวานมาก หวานมากๆ หวานแบบ หวานมึนหัว ผู้ใหญ่สุขุม ทำงานแนวผู้หญิงแบบ working woman ที่เป็น ชอบประชุมอะไรอย่างเงี้ย คือมันอารมณ์นั้นเลยอะ คือรันไม่ค่อยชอบตัวนี้นะคะ อันนี้คือแทบไม่ใช้เลย ตัวกุชชี่ตัวนี้ก็คือกลิ่นแบบ สดชื่นดอกไม้ดอกไม้แบบใสๆ แบบฉีดไปมหาลัยนี่คือกำลังดีอะเป็นวัยที่แบบเฮ้ย เพื่อนทัก ผู้ชายทัก ใช้น้ำหอมของอะไรอะหอมมากแก อันนี้คือหอมจริงๆ หอมแบบแนะนำเลย ตอนนี้คือแนะนำทุกคนไป3ตัวแล้วนะคะ ก็คืออันนี้ที่แนะนำจริงๆ ลูกรักเลย แล้วก็ที่คล้ายๆกันคือ Etude นะ ตัวที่2 แล้ว Gucci นี่คือตัวที่3 ที่แนะนำทุกคนนี่คือหอมจริงๆ ถ้าใครไม่ชอบกลิ่นหวานชอบแนวสดชื่นดอกไม้นะคะ คือหอมมาก อันนี้คือฉีดแล้วแบบคนทักตลอดเลยกุชชี่อะว่าใช้น้ำหอมของอะไร คือของหลุยส์วิตตองนะคะ นี่ตัวนี้เลย อันนี้เป็นกลิ่นโรเซ่นะคะ กลิ่นแบบดอกไม้ เห็นไหมบอกเลยว่าร้านชอบ กลิ่นดอกไม้ คือตัวเนี้ย ไม่มีแบรนด์ไหนที่กลิ่นแบบนี้เลย คือกลิ่นเขาจะ ดอกไม้ นึก feel นะ ใส่ชุดแต่งงาน ดอกสีขาวๆ มีผสมดอกกุหลาบในงาน สีชมพู นั่นแหละทุกคนฉีดกลิ่นเนี้ยหอมมาก กลิ่นนี้ไม่ค่อยได้ใช้เพราะว่าไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ คือมันแพงอ่ะ คือแบบใช้ทีเดียวนานๆทีจะใช้เพราะว่ามันแพงนะคะ แต่แบบไปงานสำคัญสำคัญจริงๆ งานวันเกิด งานจัดปาร์ตี้ต่างๆอะไรเงี้ย คือจะใช้อันนี้ ใช้อันนี้ที่ไรแล้วก็คนทักเหมือนกันว่าใช้น้ำหอมอะไรนะคะ อันนี้ก็คือแนะนำทุกคนให้ไปซื้อ คือมันดี แต่ว่ารันก็เพิ่งใช้ขวดนี้ขวดแรกนะ อันนี้ใช้มาหลายเดือนมากๆแล้ว เพราะว่า กลัวหมดอ่ะ <laughs> ใครซื้อให้เป็นของขวัญวันเกิดคือรักตายเลยนะคะ หอมจริงๆ ชอบแบบดอกไม้ดอกไม้หน่อยนะ ก็มาถึงราคาที่มันย่อมเยากันบ้าง ก็คือ Victoria's Secret ตัวนี้เลย ราคา 790 บาทนะ ราคายังติดเอาไว้อยู่เลย คือตัวเนี้ยใช้มานานมาก มันก็ไม่หมดสักทีนะ คือ ของเขาอ่ะ มันไม่ได้หอมติดทนนะ ประมาณ 4 ชั่วโมงความหอมก็จะหายไปนะคะ ตัวนี้เอากลิ่นมะพร้าว กลิ่นจะแบบว่าหวานๆหน่อย ตัวต่อไปนะคะ เป็น Miss Dior ที่กลิ่นแอบแบบว่าคล้ายๆผู้ชายนิดนึง ทุกคนจะสงสัยว่า Miss Dior อีกแล้ว ตัวนี้นะคะ อันนี้คนละรุ่นกับ อันนี้นะคะ คนละรุ่น อันนี้คืออันแรกที่รันชอบนะทุกคน อันนี้คืออีกรุ่นหนึ่ง ตัวนี้ราคาประมาณ 5,000 กว่าบาทนะคะ เหมือนจะออกแนวผู้ชายมีความเท่ อันนี้จะมีความเท่นิดนึง กลิ่นคล้ายๆกับแบบ คล้ายๆตัวเนี้ย แต่นี่จะมีความเป็นผู้ใหญ่มากกว่า นี่จะเป็นความแบบวัยรุ่นมากกว่านะ กลิ่นคล้ายๆกันไปในทิศทางเดียวกัน ต่อไปนะคะก็คือเป็นน้ำหอมของนักร้องท่านหนึ่งคือคุณ Katy Perry นะคะ อันนี้รันชอบมากแต่จำไม่ได้แล้วว่าราคาเท่าไหร่และไม่รู้ว่าตอนนี้ยังมีขายอยู่ไหม แต่ว่าเป็นกลิ่นที่แบบ เอาจริงๆไม่ได้ชอบกลิ่นเขา <laughs> แต่ว่าชอบแพ็กเกจนะคะ แล้วก็ชอบนักร้องก็เลยซื้อมาเพราะว่า ชอบนักร้องไปนะคะอันนี้ของ Kenzo นะคะคือน้ำหอมเขาจะยาวไปไหนก็ไม่รู้คือตัวเนี้ยกลิ่นแป้งเด็กเลยนะคะกลิ่นแบบ แป้งเด็ก ตัวนี้หอมมากอันนี้ฉีดได้ทุกวันเลยอันนี้คือชอบเหมือนกันนะแล้วราคาก็ไม่แรงด้วยประมาณ1,000 กว่าบาท 1,900 ประมาณนั้นนะคะดูดิใช้จะหมดแล้วนะคะเหลืออีกนิดเดียวแล้วก็ถ้าหมดก็คงซื้อเพราะว่ามันฉีดได้ทุกวันฉีดแบบไม่ต้องคิดมากอะฉีดทุกวัน ฉีดทุกวันชอบต่อไปนะคะก็คือเป็น Kenzo เหมือนกันนะคะแต่ว่าจะเป็นแท่งที่มันเล็กกว่าแล้วก็เป็นสีแดงแบบนี้นะ ตัวนี้เลยอันนี้ไม่แน่ใจเรื่องราคาเลยเพราะมันไม่ค่อยได้ใช้เหมือนกันกลิ่นนี้จะหวาน หวานแนวดอกไม้ หวานแบบหอมหวานแนวดอกไม้แนวผู้หญิงใส่กระโปรงใส่เดรสคือตัวเนี้ยยืนหนึ่งต่อไปนะคะก็คือเป็น J'adore นะคะก็คือทุกคนคือร้านชอบน้ำหอมของ Dior จริงๆเพราะว่าเขาติดทนแบบ เช้ายันเข้านอนอะเขาติดทนอย่างนั้นเลยนะคือตัวเนี้ยร้านซื้อที่สนามบินนะเหมือนกับเขาบอกว่าเป็นรุ่นแบบ limited แต่จริงๆอะอันตัวเนี้ยกลิ่นก็เอกลักษณ์มากๆคือ ไม่มีตัวไหนทำได้เหมือน กลิ่นหอมมากอะคือเขาใช้เป็นการหยดลงไปนะคะหยดลงไปที่แบบข้อมืออะไรอย่างเงี้ย คือกลิ่นสดชื่นให้ทุกคนนึกถึง เรานอนแล้วแบบใส่ชุด ลูกไม้ แล้วแบบเซ็กซี่ หรูหราเซ็กซี่นะคะอันนี้ ก็จะเป็น J'adore เหมือนกันแต่นี่จะเป็นรุ่นขวดนี้คือ จะเป็นกลิ่นที่ รันฉีดไปเดินห้างฉีดไปเพื่อซื้อของช้อปปิ้งงงไหม มันมีกลิ่นที่ <laughs> เพื่อช้อปปิ้งคือกลิ่นนี้ คือมันหอมแบบหน้าเหลียวหลังตามอะสดชื่น หอมดอกไม้ หอมหรูหราคือที่พูดมาทุกคนมันเป็นกลิ่นแนวสดชื่นกับดอกไม้หมดเลยแต่มันคนละยี่ห้ออะเนาะมันก็คือสดชื่นคนละแบบแต่มันสดชื่นเหมือนกันหมดเลยนะ มันเป็นผู้หญิงที่ง่ายๆชิลๆเกาหลีหวานๆหน่อยนะตัวนี้ไปลืมบอกเรื่องราคานะคะตัวนี้เราซื้อมาประมาณ 6,000 กว่าบาทนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็น Prada ตัวนี้เลยอันนี้ไม่ค่อยได้ใช้เลยนะคะจะ 3,000 กว่าบาทนะคะซื้อที่ Eve and Boy นะตัวนี้กลิ่นเขาจะแบบสดเมื่อกี้ฉีดแล้วนะ <laughs> กลิ่นเขาจะออกแนวผลไม้ที่สุดเลยผลไม้มากกว่าที่แนะนำมาทั้งหมดตัวนี้จะออกผลไม้สดชื่นมาก ผลไม้กว่าตัว DKNY Apple นะคะตอนแรกอะลังเลกลิ่นอยู่กับนี่ Prada อีกตัวหนึ่งที่มีตัวเนี้ยใช้บ่อยเพราะว่าเขาจะมีความ ดอกไม้หรือว่าดอกไม้ผสมกับขนมนิดๆก็คือจะใช้ตัวนี้มากกว่าแต่ต่อไปตอนนี้รู้แล้วว่าตัวเนี้ยผลไม้หอมมากก็จะใช้แล้วค่ะ คือ เมื่อกี้ลืมเปิดฝา คือจะใช้ละต่อไปเนี้ยคือตอนแรกอะเข้าใจผิดระหว่างสองอันนี้ก็ต่อไปจะใช้นี้บ่อยแล้วเพราะว่านี้หอมมาก Estee Lauder ตัวนี้คือหอมเหมือนกันตัวนี้หอมมากอันนี้เดี๋ยวเช็คราคาแป๊บหนึ่งเว็บนะ 4,200 บาทคือตัวนี้กลิ่นเขาจะมีความแบบว่าสดชื่นสดใสและบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ทั้งภายนอกและภายในนะคะแบบ สาวใสๆเดินบนทุ่งดอกไม้ทุ่งหญ้าอะไรอย่างเงี้ยโดยไม่คิดอะไรอันนี้คือดีมากหอมมาก Estee Lauder ตัวนี้ อ่ะราคา 4,100 ด้วยตัวนี้ทุกคนไปตำเลยค่ะ ตัวต่อไปนะคะซื้อเพราะเป็นน้ำหอมนักร้องอีกแล้ว Beyonce นะคะตัวนี้ก็ใช้ไปเยอะเหมือนกันนะอันเนี้ยคือซื้อมาหลายปีแล้วอะน่าจะ 4-5 ปีนานนานมากนานมากๆหวานหวาน หวานคล้ายๆ Katy Perry เลยอะ ก็จะไม่ค่อยได้ใช้นะไปนะคะอันนี้ซื้อที่สนามบินนะเป็นของ Kenzo อันนี้ไม่แน่ใจเรื่องราคาแล้วนะเพราะว่านานมากๆแล้ว กลิ่นตัวนี้อ่ะไม่ค่อยได้ฉีดอะทุกคนเพราะว่าเห็นไหมมันลดไปประมาณเนี้ยอันนี้น่าจะแม่ฉีดนะ ดอกไม้ ออกแนวแป้งเด็กผสมดอกไม้ขึ้นกลิ่น Kenzo เขาจะทำคล้ายๆกันปะ คือเนี่ยคล้ายๆกันเลยนะแต่ว่าอันนี้จะมีความแป้งเด็กที่มันน้อยกว่า อันนี้คือน่าจะฉีดไป มหาลัยไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ยได้นะตัวนี้ก็คือ E to D นะคะอันนี้คนละกลิ่นนะอันนี้จะกลิ่น ขอสารภาพว่าเพิ่งแกะ <laughs> เพิ่งแกะนะคะอันนี้ราคา 1,200 บาทนะ เดี๋ยวจะมาดมกลิ่นนี้ก่อนที่เป็นกลิ่นสวีทนะ กลิ่นเหมือนแบบเชอร์รี่อ่ะแบบสตรอเบอรี่อะไรเงี้ย อุ้ยอันนี้หอมมากอันนี้หอมมากนะคะเป็นกลิ่นที่แบบแปลกใหม่มาก กลิ่นแนวแบบผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ที่แบบสดใสร่าเริงเดี๋ยวจะฉีดกลิ่นนี้ต่อไปนี้นี่คือเชียร์ไปหลายตัวแล้วอะต้องซื้อแล้วนะ ต่อไปนะคะเป็นตัวรุ่นเดียวกันแต่ว่าเป็นกลิ่น fresh นะคะเมื่อกี้กลิ่น sweet นะอันนี้กลิ่น fresh ก็น่าจะ fresh fresh ไหม กลิ่นแบบ แม่เพิ่งซักผ้าให้อ่ะ กลิ่นสดชื่นรู้กลิ่นสะอาดเอางี้ดีกว่าเป็นกลิ่นที่มันสะอาดนะราคา 1,200 ไปซื้อเหอะมันมีหลายกลิ่นกลิ่นที่เราเลือกมาจะแนวสดชื่นหอมหวานบริสุทธิ์สะอาดนะอันนี้กลิ่น fresh มากเลยอะแต่คิดว่ากลิ่นนี้คงใช้ไปแบบออกกำลังกายอารมณ์นั้นคงไม่ได้ใช้ไปเดินห้างพบปะผู้คนนะคะอันนี้ก็คือไปออกกำลังกายน่าจะใช้กลิ่นแบบประมาณนี้ ไปนะคะก็คือเป็น Dior Addict ตัวนี้ก็คือไม่ค่อยได้ใช้เลยจะเห็นว่าประมาณนี้เอง คือซื้อมานานมากแล้วคือกลิ่นเขาจะแมนแมนกลิ่นเหมือนผู้ชายอะเอาเดี๋ยวเป็นน้ำหอมผู้ชายวะ อะไรอันนี้ไม่แน่ใจ อันเนี้ยคือ ไม่แทบไม่ได้ใช้เลย กลิ่นแนวเราใส่กระโปรงอะ ใส่กระโปรงแบบเทนนิสสีขาวอะ กลิ่นหวานๆใสๆแบบนั้นเลยนะผลไม้นิดนึงก็คือรันมีแต่กลิ่นประมาณนี้แหละ ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่มันเป็นสดใสที่ อธิบายไม่ถูกอะอันนี้ก็ชอบเหมือนกันก็จะเป็นเคนโซตัวนี้เลยอันนี้รันแอบดมและคือกลิ่นเขาจะมีความเป็นผู้ใหญ่ หน่อยนะ ผู้ใหญ่ที่แบบว่าใจดีอารมณ์ประมาณนั้น คือมันสดชื่นกลิ่นสะอาดสดชื่นแล้วก็ออกแนวแบบผลไม้เหมือนฉันทานผลไม้มาอะไรอารมณ์นั้นเลยอะ หอม ไม่มีอะไรจะพูดนอกจากมันหอมกลิ่นนี้ก็แนะนำมันชอบสุดท้ายท้ายสุดและท้ายสุดจริงๆคือ Versace นะคะอันนี้เป็นน้ำหอมผู้ชายที่รันฉีดไปโรงเรียน คือเวลาใส่มันจะมีวันใส่ชุดพละใช่ไหมแล้วก็จะฉีดอันเนี้ยตลอดคือมันเป็นน้ำหอมผู้ชายนะแต่ว่ามันหอมแบบเคยได้กลิ่นน้ำหอมผู้ชายที่เราต้องหันไปดมเลยปะคือกลิ่นอย่างนั้นเลยอะ ชอบมากอะมีตัวเดียวเลยด้วยที่เป็นน้ำหอมผู้ชายแล้วก็ชอบหมดไปแล้วนะคะกับเปิดกรุน้ำหอมนะคะตัวไหนแบบรีวิวอะไรผิดพลาดไปก็ขอโทษด้วยนะคะเพราะว่า รันรับรู้ถึงกลิ่นประมาณนี้นะแบบมันพูดได้แค่สดชื่นอะมันสดชื่นผลไม้สดชื่นสะอาดอะไรประมาณนี้มันได้แค่นั้นจริงๆอยากให้ทุกคนไปลองเทสแบบลองดมที่เคาน์เตอร์ก็ได้นะคะสรุปเลยนะคะว่ารันชอบแบบตัวไหนมากที่สุดนะคะก็คือตัวนี้เลย miss dior ตัวแรกเลยหรือเปล่าที่พูดไป น่าจะตัวแรกมั้งคือตัวนี้นะคะที่บอกว่าหอมแบบดอกไม้ดอกไม้และสดชื่นและเป็นคุณหนู หวานๆเลยตัวนี้ มานะคะที่ชอบเป็นที่2เนี่ยก็คือของหลุยส์วิตตองตัวนี้เลยนะคะที่เป็นกลิ่นดอกไม้เหมือนกันเห็นไหมมันจะดอกไม้นะที่รันชอบกลิ่นนี้จะมีความหรูหรากว่าอันนี้นิดนึงอันนี้คือแนวแบบคุณหนูหวานๆวัยรุ่นมากกว่าอันนี้จะแนวทำงานแล้วเนี่ย ชอบ1กับ2ตัวนี้นะคะแล้วก็ที่แบบชอบแล้วเพิ่งได้มีโอกาสได้แกะพร้อมๆกันกับทุกคนวันนี้เลยคือ Etude ตัวนี้ อันดับ1 2 3 พอนะคะ <laughs> ก็คือนี่คือตัวนี้กลิ่นสวีทตัวนี้กลิ่นแปลกใหม่มากคือรันไม่เคยได้กินน้ำหอมกลิ่นอย่างนี้มาก่อนอะ กลิ่นมันสตรอเบอรี่เบอร์รี่สดชื่นสนุกอะฉีดแล้วรู้สึกสนุกร่าเริงทันที <laughs> ใครที่แบบ ประหยัดงบราคาย่อมเยาก็แนะนำน้ำหอมของ Etude นะหอมจริงๆไปลองดมกันได้ที่ช็อปของเขาเลยนะคะผิดพลาดประการใดรันต้องขอโทษด้วยนะคะที่จำราคาบางอย่างไม่ได้นะก็วันนี้ก็ลาไปก่อนนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะทุกคน กดกระดิ่งด้วยนะมันจะได้แจ้งเตือนตอนที่รันลงคลิปนะคะก็วันนี้ไปละค่ะบ๊ายบายขอบคุณที่รับชมนะคะ